ยินดีต้อนรับเหล่าผู้มาเยือนทุกท่าน สู่โรงละครรัตติกาล เรื่องราวที่จะมาเล่าในวันนี้เป็นเรื่องราวราชาหนุ่มผู้โหยหาในความรัก และครั้งหนึ่งเคยได้มาไว้ในครอบครอง แต่สุดท้ายก็ถูกความตายพรากทั้งสองออกจากกัน แต่บัดนี้เมื่อราชาหนุ่มฟื้นขึ้นมาจากความตาย เขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อตามหาภรรยาอันเป็นที่รักของเขา ไม่ว่าต้องแลกด้วยอะไร ไม่ว่าต้องสูญเสียสิ่งใดไปก็ตาม และในครั้งนี้จะไม่มีสิ่งใดที่พรากทั้งสองออกจากกัน ถึงแม้จะเป็นความตายก็ตาม ใช่แล้ว นี่เป็นเรื่องราวของ VIEGO The Ruined King กับเรื่องสั้นที่มีชื่อว่า She หรือภาษาไทย เพื่อนาง เอาล่ะ ขอให้สนุกกับค่ำคืนนี้
Ur-demon, when all life ends, you will return to your slumber.
แต่ละครั้งที่ VIEGO นึกถึงใบหน้านาง ใบหน้านั้นจะดูแตกต่างกันไปเล็กน้อย บางครั้งดวงตาคู่นั้นอาจห่างกันเกินไป หรือไม่ก็ชิดกันเกินไป หรือแก้มของนางอาจดูซูบตอบเกินไปนิด หรืออวบอิ่มเกินไปเล็กน้อย บางครั้งมือของนางกลับไร้รอยด้านที่ช่างเย็บผ้ามักมี แต่บางครั้งมือคู่นั้นก็ดูปูดโปนด้านหนาจากการที่ต้องจับกรรไกรและเข็มทั้งวัน เป็นเวลานาน บางวันนางก็สวมเสื้อคลุมตัวยาว บางวันก็สวมชุดกระโปรงธรรมดาที่ไว้ใช้ใส่ทำงาน และบางวันก็ไม่ได้สวมอาภรณ์ใด นางไม่เคยเหมือนเดิม แต่ก็เหมือนเดิมเสมอมา ไม่เคยอยู่ตรงนั้น แต่ก็อยู่ตรงนั้นเสมอมา ภาพหลอนของหัวใจซึ่ง VIEGO ไม่ได้ครอบครองอีกต่อไป และถูกกระชากแหวกออกเมื่อ VIEGO ซึ่งอยู่บนบัลลังก์อันแตกร้าวดำไหม้ของเขา ณ ก้นบึ้งของโลก ได้จ้วงดาบราชันของเขาแทงลึกลงไปในหินเบื้องล่าง จนออกซิเดียมปริแตก ส่งแรงสะเทือนเลื่อนลั่นไปทั่วทั้งเกาะแห่งเงา ตรงด้านซ้ายมือคือภาพวาดที่เขาไม่อาจทำใจทนมองได้อีกต่อไป ด้วยใบหน้าของอีโซแสนงามนั้นสมบูรณ์แบบ เกินสายตาพึงยล น่าหลงไหล รักใคร่เกินกว่าที่เขาจะสะกดใจให้สงบหรือผ่อนคลายได้ เขาฉีกภาพนางทิ้ง เหลือไว้เพียงส่วนที่เป็นภาพของราชาหนุ่มผู้โง่เขลา ซึ่งเมื่อหลายร้อยปีก่อนเคยเชื่อว่า โลกนี้ดีงามเปี่ยมกรุณา และในตอนนี้ได้สิ้นชีพแล้วโดยชอบธรรม หรือหากไม่ได้สิ้นชีพก็แปรเปลี่ยนไปเป็นอื่น VIEGO จำได้ไม่มากนักเกี่ยวกับดินแดนเก่าของเขาในสมัยที่ยังไม่พลิกผันบิดเบี้ยวไปด้วยฤทธิ์แห่งเงามืดหรือความร้าวระทม ในความทรงจำของเขานั้นเขาท่องไปตามท้องถนนพื้นหินทราย และมองเห็นเพียงอีโซที่อยู่เบื้องหน้า ทุกภาพจิตรกรรมบนผนังทุกด้านล้วนมีนางประดับอยู่ โลกแห่งภาพวาดซึ่งมีเพียงเขาเท่านั้นที่สามารถสัมผัส มีเพียงเขาเท่านั้นที่สามารถมองเห็น แต่กระนั้นเมื่อเขาเอื้อมมือออกไปหานาง ภาพมายานั้นกลับสลายมาลายไป และเขาก็อยู่ตรงนี้ ลายล้อม ด้านด้วยผืนน้ำโสโครกซึ่งพรากนางไปอีกครั้ง VIEGO กระชากดาบของเขาขึ้นมาจากผืนพสุธาและลุกยืน เขาสะบัดฟาดดาบเล่มยักษ์ใส่ทั้งพื้นและผนังพร้อมร้องโหยหวน จากนั้นเขาหยุดนิ่งไปพักใหญ่และมองดูภาพวาดเก่าแก่จากอาณาจักรโบราณราวกับว่าเขาได้พบสิ่งใหม่บางอย่าง เขามองดูตัวเองในแบบที่เคยเป็นเมื่อตอนก่อนที่เกาะแห่งเงาจะถูกความมืดกลืนกิน VIEGO เขาเอ่ย รูปงามเหลือเกิน อ่อนเยาว์เหลือเกิน เจ้ากลายเป็นอะไรไปแล้ว VIEGO เจ้าหายไปไหน เขาทิ้งภาพวาดนั้นลงบนพื้นกรอบของมันแตกยับเยินส่วนผ้าใบ ก็กองย่นยับอยู่ข้างใต้ เจ้าอยู่ที่ไหนอีโซ VIEGO ถาม ทำไมเจ้าถึงไม่กลับมาหาข้า แต่เขารู้คำตอบนั้นอยู่แก่ใจ สำหรับคนส่วนใหญ่หมอกทมิฬเป็นดั่งโรคระบาดเป็นดั่งพาหะของวิญญาณดูดชีพ ที่จู่โจมสิ่งมีชีวิตและขโมยพรากชีพไปจวบจนถึงวันที่ดวงอาทิตย์ดับสูญ และโลกพังถล่มกลายเป็นเพียงความว่างเปล่า สำหรับVIEGOแล้วมันคือความโศกาอาดูรอันเหลือแสนไร้สิ้นสุดของเขา ซึ่งไหลหลั่งต่อเนื่องไม่รู้จบออกมาจากหัวใจที่แหลกสลายของเขา พันธสัญญาแห่งรักของเขาแห่งวันวานอันงดงามที่จากไปแสนนาน และเครื่องย้ำเตือนอันโหดร้ายให้ระลึกถึงสิ่งที่ถูกพรากไปจากเขาเมื่อนานแสนนาน หมอกทมิฬนี้เองที่ไล่ตระเวนสำรวจดินแดน ไอหมอกเข้าครอบงำทุกสิ่งด้วยพลังอันชั่วร้ายของมัน และสูบเสพวิญญาณจากสิ่งใดก็ตามที่สัมผัสโดนจนเหลือเพียงซากเรืองแสงสีเขียวซีดแห่งการล่มสลาย แต่ทว่าหมอกทมิฬมีจุดมุ่งหมายของมัน เพราะแม้เมื่อความโศกเศร้าของVIEGOจะคลายจางลงไป แต่หมอกทมิฬยังคงมุ่งหน้าค้นหาเหมือนดังว่าถูกบางสิ่งดึงดูด บางสิ่งที่เก่าแก่ คุ้นเคย และปลอดภัย เหล่าภูตร้ายและดวงวิญญาณที่ล่องลอยอยู่ในหมอกนั้นทำสิ่งต่างๆตามอำเภอใจของมัน แต่หมอกทมิฬหาได้เป็นเช่นนั้นไม่ มันไขว่คว้าตามหานางอย่างไม่หยุดหย่อน ทุกสิ่งที่ VIEGO ทำไปนั้นล้วนเพื่อนาง และในตอนนี้มันได้พบบางสิ่งซึ่งอยู่ไกลออกไปจากชายฝั่งของเกาะแห่งเงา เลยท่าเรือในบิลวอเตอร์ และชายฝั่งของไอโอเนียไปไกล บางสิ่งที่อยู่บนแผ่นดินใหญ่ หลบซ่อนอยู่ในเมืองเล็กๆเลียบแม่น้ำ สิ่งนั้นร้องเรียก VIEGO กรีดร้องหา VIEGO สั่งให้เขาหันไปสนใจมัน โดยไม่แยแสว่าต้องสูญเสียสิ่งใดไปเป็นการแลกเปลี่ยน และถึงแม้ผู้คนจะพากันคร่ำครวญโหยหวน ถึงแม้พวกเขาจะวิ่งหนีผืนหมอกมรณะที่เคลื่อนคลุมบ้านเรือน และสวนไร่นาของพวกเขา ถึงแม้ภูตร้ายจะแผดร้อง และสิ่งอันน่าสะพรึงกลัวจะขยับเข้าเขมือบ แต่มีเพียงสิ่งเดียวที่ VIEGO ได้ยิน เสียงเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น VIEGO เขาจึงจินตนาการว่ามันพูดเช่นนั้น เนื่องด้วยไม่อาจฟังรู้ได้ว่าคำที่เอ่ยออกมาคืออะไร ราชาผู้สูญสลายผงาดออกมาจากดงหมอกดังเงามืดที่หิวโหย และฝ่าผ่านทหารยามคนแรกที่เจอ ไปในขณะที่เขาเงื้อดาบขึ้นสูงเหนือพื้น ใบหน้าของชายผู้นั้นบิดเบี้ยว เหยเกด้วยความเจ็บปวด ในขณะที่ร่างของเขาหลอมสลาย และดวงวิญญาณของเขาถูกดูดซับเข้าสู่หมอกทมิฬ แต่ VIEGO แทบไม่สนใจชายผู้นั้นและเหวี่ยงดาบฟาดลงบนร่างทหารยามคนที่สอง ทุกหนแห่งรอบตัวเขานั้น ผีร้ายกำลังไล่เขมือบคนเป็น ฉีกทิ้งร่างของพวกเขา ในขณะที่วิญญาณของพวกเขาถูกลากไปร่วมกองกำลังขององค์ราชา ร่างอันเจ็บปวดรวดร้าวลอยละลิ่ว ลูกธนูปลิวว่อนกลางอากาศ ดาบฟาดฟันปะทะ เหล่านักรบพากันล้มตาย มันไร้ความสำคัญอันใดต่อ VIEGO เขาชูมือข้างหนึ่งขึ้น เบื้องหน้ากำแพงใหญ่ของเมืองแห่งนี้ หมอกทมิฬลอยละลิ่วพุ่งไปข้างหน้า ก้อนหินพากันถล่มลงมาในขณะที่โครงสร้างของกำแพงถูกความเสื่อมสลายเข้ากัดกิน เพียงแค่ก้าวข้ามฐานกำแพง VIEGO ก็ผ่านเข้าไปได้ในทันใด เขาฟันดาบพิฆาตทหารอีกสองราย ในขณะที่เคลื่อนกายอย่างเงียบเชียบไปสู่แหล่งต้นเสียงนั้น และก็อีกรายหนึ่ง พวกเขาล้วนไร้ความหมาย พวกเขาล้วนไร้ค่าอันใด และไม่มีผู้ใดเลยที่มีความสำคัญแม้สักนิด วิญญาณของพวกเขานั้นเพียงแค่ลุกขึ้นที่ตรงด้านหลังเพื่อรับใช้ตามความประสงค์ของเขา ผู้ปกครองเมืองแห่งนี้ยืนอยู่เบื้องหน้าเขา แล้วในตอนนี้ชายผู้ทะนงและทำหน้าที่ปกป้อง สมบัติบางอย่าง VIEGO มั่นใจแต่ในฐานะผู้นำ ในฐานะนักรบผู้เก่งกาจ ชายผู้นี้อาจเหมาะจะทำหน้าที่เป็นข้ารับใช้มากกว่าเป็นวิญญาณที่หิวโหย หยุด VIEGO เอ่ย และยกมือข้างหนึ่งขึ้นอีกครั้ง หมอกทมิฬ เหล่าวิญญาณร้ายความน่าสะพรึงกลัวและการต่อสู้ทุกสิ่งดูเหมือนจะหยุดชะงักเมื่อราชาผู้สูญสลายออกบัญชา เบื้องหลังเจ้าคือสมบัติซึ่งเจ้าไม่มีวันรู้ซึ้งถึงความสำคัญของมัน ข้าจะเอามันคืนกลับมาเป็นของข้า และเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเจ้าจะได้เป็นข้ารับใช้ส่วนตัวของข้า ชายผู้นั้นดูเหมือนจะมีอาการกระตุกกระตัก และพยายามพูดบางอย่างที่ไม่กล้าพอที่จะพูดออกมา แต่ VIEGO ให้เวลาเขา และแล้วคำพูดก็ค่อยๆออกมาจากริมฝีปากของเขาอย่างช้าๆ หากข้ายอมมอบสมบัติชิ้นนี้ให้ เจ้าจะยอมละเว้นเมืองนี้ไว้หรือเปล่า ราชาผู้สูญสลายมีท่าทีผิดหวัง ไม่ว่าเขาจะใคร่ครวญหาคำตอบ หรือไตร่ตรองสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น ชายผู้นี้ย่อมจะไม่มีวันได้รู้เนื่องจากVIEGOเคลื่อนมาอยู่เหนือร่างของเขาในทันใด ดาบเล่มยักษ์ของเขาเฉือนตัดหัวใจของราชานักรบร่างเล็กผู้หวาดหวั่น ลำตัวของเขาเลื่อนไหลไปตามคมดาบยักษ์อย่างไร้พิษสงใด ในขณะที่สีดำมืดแผ่ไหลไปทั่วผิวของเขา VIEGO กระชากเปิดประตูที่อยู่ด้านหลังเขาออก และณตรงนั้นสมบัติชิ้นนั้นก็วางตั้งอยู่ กล่องดนตรีเก่าๆสภาพโทรมใบหนึ่ง ซึ่งเป็นของขวัญวันแต่งงานของVIEGO มันกระซิบบอกบางอย่างซึ่งVIEGOได้ยินไม่ถนัดหู มันดูเหมือนถูกครอบงำด้วยความโศกระทม ความเศร้าสร้อยที่สุดจะคนา แต่VIEGOหยิบมัน มาถือไว้ตรงหน้าและจินตนาการถึงรอยยิ้มอันอ่อนโยนที่จะแย้มคลีขึ้นมาให้เห็นบนใบหน้าของอิโซอย่างแน่นอน ในวันที่เขาจะได้พบกับนางอีกครั้ง พวกเขาทำอะไรเจ้าที่รักของข้า เขาถามเสียงนุ่ม ในขณะที่ชายผู้ที่ถูกเผาสังหารค่อยๆลุกขึ้นมาจากพื้น สีเขียวและฟ้าชวนสะพรึงปรากฏวูบวาบจากรอยแตกบนผิวของชายผู้นั้น ไม่ต้องกังวลไป เขาเอ่ยคำยืนยันกับกล่องดนตรีใบนั้น ข้าจะหาเจ้าให้เจอ แค่รอเวลาเท่านั้น จากนั้น VIEGO ก็หายลับไปในขณะที่เหล่าวิญญาณร้ายลุมไล่กลืนกินเขมือบเมืองแห่งนี้ เอาล่ะ หมดเวลาของค่ำคืนนี้แล้ว น่าเสียดายที่เรื่องราวในครั้งนี้ยังไม่มาถึงบทสรุปของมัน แต่อย่าได้เสียใจไป ถ้าหากว่าเรื่องราวยังคงดำเนินต่อไป ข้าจะนำมาเล่าให้พวกเจ้าได้ฟังอีก แต่นี่ก็ใกล้จะรุ่งสางแล้ว ถึงเวลาที่ต้องจากลากันแล้ว และสุดท้ายข้ามีคำพูดจาก VIEGO ฝากถึงพวกเจ้า เอาล่ะ แล้วพบกันใหม่ เมื่อยามราตรีมาเยือนอีกครั้ง ไม่มีราคาใดที่แพงเกินไป ไม่มีความอำมหิตใดที่ข้าไม่อาจทำได้เพื่อนาง ข้าจะทำทุกอย่าง